เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ ตอนนี้นะผมอยู่ในเกมนะครับ Need for Speed Rivals นะผมซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาเล่นต่อกันนะผมในโหมดของ Racer นะครับ ก็เดี๋ยวรถกูไปไหนรถกูมาแล้วนะครับ ซึ่งผ่านการตกแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับผมก็น่าจะเห็นกันเดี๋ยวผิดอันนะฮะ อันนี้ นะผมก็เนี่ยอัพไปเล็กน้อยครับผมก็น่าจะมีความแรงขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยผมก็เราจะลองมาดูกันใน part นี้เลยนะฮะ ก็เราสามารถนะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับผมก็เราสามารถเลือกสายที่เราจะเล่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น chapter ของเรานะครับ ซึ่ง เราจะเล่นในสายของนี่เลยฮะ Race นะครับผมหรือว่าการแข่งนั่นเองฮะมันจะแบ่งอยู่ 3 อย่างครับ Race นะครับผม Pursuit แล้วก็ Drive นะครับผม ซึ่งก็มันแต่ละสายนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถเล่นยังไงก็ได้นะครับผมแบบว่ามันจะแบบเป็นทอดๆไปอะไรประมาณนี้ เราสามารถเนี่ยฮะคืออันนี้คือการแข่ง อันนี้คือ Pursuit แล้วก็อันนี้คือการ Drive นะครับผม ซึ่งภารกิจเนี่ยของสามอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะเราสามารถเลือกได้นะครับผมในแต่ละอันนะครับ ซึ่ง ของ Race เนี่ยฮะจะเป็นการเกี่ยวกับการแข่งล้วนๆนะผม อย่างเช่นอันนี้ก็คือให้ เล่นชนะอันนี้ให้ได้เหรียญทองแดงขึ้นไป อันนี้ก็ Side Slam Racer ก็คือการชนด้านข้าง พวกนักแข่งด้วยกันเองแล้วก็ earn 1000 XP นะครับผม ส่วน Pursuit นะครับก็จะคือการหนีตำรวจนะครับ การชนด้านข้างตำรวจแล้วก็ชนด้านหลังตำรวจ อันนี้ rear นี่แปลว่า rear นี่แปลว่าข้างหน้าหรือข้างหลังวันนี้ไม่แน่ใจนะครับลืมไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่ามัน ชนตำรวจอะหรือเปล่านั่นแหละ ส่วน Drive นะผมจะเป็นเกี่ยวกับการขับขี่ล้วนๆนะ Reach 150 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขี่ได้ 150ว่างั้นแหละนะฮะ Get เขาเรียกอะไรนะ ขี่ให้ขี่แบบเขาเรียกอะไรเฉียวอะแบบเฉียวตูดเฉียวข้างอะไรประมาณนี้ให้ได้ 3 คันนะผมแล้วก็ Bronze นะ Any Event ก็คือเล่นด่านอะไรก็ได้ให้มันได้เหรียญทองแดงนะผมซึ่งเราจะมาสู่โหมดขับขี่ล้วนๆนะ นะผมเราเล่นแบบสายแข่งนะครับผมเราแบบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็โอเคมานะเราก็จะออกไปแข่งกันนะฮะเอาด่านอะไรดีเอ่ยเดี๋ยวเราต้องเริ่มที่ safe house ครับแล้วค่อยขี่ไปด่านเว้ยมันจะได้แบบว่าเป็นอะไรที่แบบเขาจุกรูหน่อยนะครับไปมันต้องจุกรูฮะจังหวะนี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกดกันด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อติดตามคลิปของเรานะครับชอบก็กดไลค์นะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมานะฮะติชมอะไรได้ทุกประการนะครับผมรับอ่านรับฟังทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็แฟนเพจนะครับบนขวามือนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก RIK Cast Game Channel นะครับผม โอเคนะจังหวะนี้ก็รอโหลดหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับมาแล้วโอ้ใน map นี้นะครับมีแต่ racer ทั้งนั้นเลยฮะตำรวจไม่ค่อยมีครับผมมีอยู่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับผม GPS ไม่ต้องเซตครับผมขี่ไปเองครับ เจอไม่เจอไม่รู้แหละอ้าวแต่เจอนักแข่งฮะ เรามาท้าแข่งกันตรงกลางดีกว่าฮะรถเพิ่งอัพมานะครับพ่อใจดีให้ตังมาแล้วเรามาขอมาท้าแข่งอันธพาลหน่อยนิดนึง ไปไหนมามึงเนี่ยเจอกันได้1 2 3ว่าไงมา ลุยฮะ 2.6 ไมล์ฮะแข่งด่านไม่ได้แข่งท้าแข่งลายตัว เดี๋ยวมา ไปนะเนี่ยทางยังได้อยู่ฮะแต่ตอนนี้กูชนลงชนรั่วอะไรหมดแล้วอ้าวเฮ้ยมาผิดทางอ๋อ ดีฮะเกมนี้มันจะเปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะทางอัตโนมัตินะผมถ้าเรามาผิดนะครับแล้วถ้าต้องพูดว่าถ้ามาผิดแล้วมันยังมีทางที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะคือมันยังมีหนทางที่มันจะไปได้อะแต่ถ้ามันไปไม่ได้เนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกรียนเลย เนี่ยก็ไปเรื่อยๆครับผมเกมมันก็มีบั๊กอะไรบ้างนะฮะ เกมมันก็เก่าแล้วนะมันไม่เชิงเก่าครับประมาณปี2ปีนะแต่ว่ามันน่าจะแก้บั๊กอะไรได้บ้างแล้วนะไม่เป็นไรนะครับ ไปฮะที่เราทำการ side slam นะครับอาเรเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ เสร็จโดยไม่รู้ตัว แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ว่าได้นะครับ 0.6 ไมล์ฮะนำริ้วฮะนำโด่งน้ำนำขาดนะโอ้รถเราแรงจริงฮะ แม่ มา จะเอ๋วันดี เนี่ยแน่เรียกว่า drift เกมมาแล้ว เรียบร้อยได้ตังค์เท่าไหร่ โอ้ได้1,000โอ้โหสุดยอดครับ ผมนี่ยอมเลยนะแข่งทำไมเนี่ยฮะ แข่งทำไม forward เพื่ออะไรเดี๋ยวโอ้ยสีแดงนี่มันนะฮะนึกว่าตำรวจฮะตกใจหมดเลยนะ ดู minimap บ่อยๆนี่ก็นะเขาเรียกว่าอะไรตึงนะฮะ เนี่ยเราไปหาด่านแข่งกันดีกว่าครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นภารกิจก็ได้นั้นอยากจะแข่งอะไรก็แข่งเลยถูกป่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำตามภารกิจ 100% ก็ได้ครับอยากจะเล่นอะไรก็เล่นนะครับผมก็เกมนี้ไม่บังคับอยู่แล้วนะครับอยากจะเล่นอะไรก็เล่นเนี่ยไปแล้วเหินฟ้าครับ แม่ลงหญ้า <laughs> ลงหญ้านะ อ้าวเฮ้ยเจอคนว่าล่อหน่อยมามึงเนี่ย ยีเวล2เท่ากันไม่ต้องห่วงเราอะเท่าเทียมไม่มีแบ่งสี อ้าวแล้วทำไมเหมือนรถเจอรถคันเมื่อกี้เลยวะ ได้หมดนะอัดในตัดเขาหน่อยนะตอนนี้นะต้องวิ่งแซงอย่างเดียวว่าโอ้โหเร็วมากแต่เอ this is a <laughs> นี่มันตำรวจด้วยว่ะอ้าวตำรวจยังไม่รู้ฮะไม่รู้ตัวฮะ ดีแล้วฮะไม่รู้ตัวดีแล้วโอ้โหกะจะ ทางลัดหน่อยตำรวจจะได้ไม่เห็นโอ้เซ็งเลยฮะตำรวจเห็นแล้วฮะ ก็อ๋อ ไม่ว่ะเราอันนี้เราเล่นสายนักแข่งนี่หว่าเราไม่จำเป็นต้องescape นะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นสายหนีตำรวจล้วนๆเลยฮะแล้วก็เลยต้องแบบว่า ให้ complete การ escape นะครับ escape คืออะไรฮะ escape คือการ หลบหนีจากตำรวจว่างั้นแหละแบบว่าฆ่าสายตาตำรวจไปนะประมาณนั้นนะไอ้นี่มันขี่เร็วจังเลยโอ้โห รถแรงเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ escape แล้ว รอแถบ escape เต็มนี่ก็ยิ้มออกครับ เนี่ยไปฮะยิ่ง heat level สูงขึ้นนี่แถบ escape ก็น่าจะขึ้นช้าด้วยฮะนี่ไม่แน่ใจนะ แต่ก็น้ำไม่
10-4, supervisor is tasking additional units to assist.
เป็นไรนะครับ ผม เรียบร้อยนะน่าจะ escape เรียบร้อยแล้ว
All units be advised suspect has not been located.
เนี่ยแล้วเส้น ชัยอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมมันรู้สึกมันไกลๆแปลกๆวะเนี่ย
Code 3 suspended. Return to duty.
แล้ว กูคิดไปเองหรือยังไง
Over.
นะครับแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆอุ้ยเฮียแม่งมันจอดตูดกูเลย รถมึงแรงเหรอมึงไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้โหรถกูนี่อุตส่าห์แต่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะมึง โอ้ทำศอกว่ะ นี่ยังเท่โอ้ มา 1.5 ไมล์ฮะแดกขาดไม่ขาดหรอกอันเนี้ยเฉียดฉิวแล้วสูสีฮะ โอ้โห คือแข่งอย่างนี้จะชนะได้ตังค์อย่างน้อยเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกนี้จะได้เยอะครับประมาณ 3,000 4,000 นู่นนะฮะ เอดีแล้วมันขึ้นอยู่ที่ heat level ของนักแข่งหรือเปล่าฮะ ให้เลเวลสูงนี่ก็น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะผมตอนนี้นะมีตังค์ติดตัว 20,000 นะนี่กูยังไม่ได้แข่งแบบเป็นทางการเลยเนี่ยนี่แข่งแบบนอกรอบนะฮะโอ้โหแล้วก็แบบว่าบวกกับพวกแบบ speed point เวลาขี่นู่นนี่นั่นนะแต้มก็ขึ้นนะผม ซึ่งตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรอ๋อนี่เจอ player ครับ heat level 4ครับผมท้าแข่งดีปะเนี่ยนะมันอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่เขียนป้ายชื่อวะ หวังว่าจะไม่ใช่ตำรวจนะจ๊ะไม่เอานะ เดี๋ยวตอนนี้กูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวกูขี่เรื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนานๆแล้วเนี่ยไม่เอานะเว้ยเดี๋ยวขอ easy เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ตำรวจเฮ้ยมึงค้างอะไรแล้วโอ้ยเฮียตำรวจไอ้เฮียแม่งอยู่ข้างหลังดีนะน่ะโอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบแล้วฮะเมื่อกี้นี่แบบเกือบอยู่ใน minimap ยาวแล้วนะฮะแบบไอ้อะไรวะไอ้ easy ไดอะไอ้แผนที่อะโอ้ เจอตำรวจนี่จุ้งนะอันนี้ไม่ดีนะผมซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณทางขวามือครับสำหรับ ท้าแข่งเลยดีไหมท้าแข่งไปเลยดิอย่าไปกลัวดิโอ้กลัวอะไรระดับเนี้ย มามึงกับกูเนี่ย เน่เน่เน่โอ้กูแสดงโตเกียว Drift มาเฮียกู drift นี่ระดับเทพ อ๋อมันไม่ได้กลัวมึงเลยมึงจะเป็นใครมึงจะมาจากไหนก็เรื่องของมึงนะ โอเคไม่เป็นไรนะตามสบายนะตามไม่ทันก็พอ นะ <laughs> โอ้จะมาตามทันไว้เฮียไม่น่าไปทักเลยว่ะ เนี่ยก็ อ้าวโอ้โหมึงนำกูงี้เลยเหรอโอ้ได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดเลย โอ้ยโอ้เฮียในตันหมดว่ะชิบหายเลยฮะเฮ้ยมึงเอาทางโค้งเลยมาทักให้กูสักโค้งหน่อยดูกูจะได้กินมาตรงทางโค้งเนี่ย เฮ้ยเพื่อน 0.4 ไม้ไอ้เฮียแม่งลงหญ้าอีกเฮ้ยมึงชะลอยกูหน่อยดิเฮ้ยเบรกอะกดเบรกเป็นป่ะมึงอะเฮ้ยนี่ไงฮะทางโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายโอ้ยไอ้เฮียกูก็เข้าโค้งไม่สวยโอ้โหจบเลยมึงเฮ้ยยังไงเลยเนี่ยมึงเนี่ยอ้าวเฮ้ยอะไรวะ อ๋อตกใจครับนึกว่า อะไรนึกว่าตำรวจมานะโอ้โหฮีตอนนี้ครับเวล4นะ แบบนี้ไม่งามนะผมไปแล้วไม่แข่งกับมึงแล้วเฮียกูงอนมึงแล้วจังไรโอ้ดอกทองมากเลยกูสาดนามาตั้งนาน แหม รู้สึกว่ารถคันนี้นี่เริ่มจะ control ยากขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะครับเวลาเข้าโค้งอะไรนี่มัน ไม่สวยเลยมันไม่สวยอ่ะ you know มันไม่ beautiful เลยอ่ะมันไม่สวย โอ้เดี๋ยวกูไปทำภารกิจกูต่อดีกว่ากูหาแมตช์แข่งแบบเป็นทางการสักแมตช์นึงดีกว่าเนี่ยตังค์กูจะได้พอมีกินพอมีใช้กับเขาบ้างเนี่ย หาขี่ไปเรื่อยๆฮะวนรอบเมืองโว้ย ขี่รถชมวิว มานะเจอเนี่ยหนึ่งเอาเลยกูแข่งเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยตำรวจไว้สัตว์ กูคนจริงกระทิงแดงเลยมึงไปแล้วตำรวจฮะมาแล้วกูมาครับกูก็ไปสิครับแบบนี้กูไปแล้วอยู่ทำไมครับตำรวจฮะของจริงด้วยนะเป็น player ด้วยนะอยู่เป็นนานๆนี่ไม่งามนะผมอ่ะ แบบนี้นะครับแล้วกูก็ขับกลับมาทางเดิมทางเดิมปะเนี่ย ไม่รู้ว่าทางเดิมหรือเปล่าฮะ <laughs> เอาอีกแล้วนาฬิการูปสายฟ้าอีกแล้วครับ กูไม่อยากแข่งกับเวลาแล้วอ่ะกูอยากแข่งกับแบบ แข่งกับบอทก็ยังดีอ่ะดีกว่าแข่งกับนั่งจับเวลาได้สาระ นะครับผมเราก็จะหาแมตช์แข่งกันนะครับจังหวะนี้นะครับผมไอ้นี่ฮีเลเวล1ว่ะ ขอหน่อยเด้ขอหน่อยมึงเนี่ยรถอะไรเนี่ยฮะรถยนต์โอเคจัดไปมามึงขอชนตูดสักทีดิ ชอบตุยตูดมานานแล้ว โอ้โหแรงฮะถ้าเราชนรถมันพังนี่มันจะแพ้เราเลยป่าวะ <laughs> คือแบบว่าไม่ต้องกะชนะแล้วไงโอ้ยขอแบบกูชนรถมึงให้พังก็พออะไรอย่างเงี้ย เงี้ยซึ่งเกมนี้นี่เล่นไปเรื่อยๆมีติดอาวุธด้วยนะความจริงติดได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นนะผมแบบว่าติดแบบ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นอุปกรณ์ยิงไปนะอะไรประมาณนั้นนะผมซึ่งก็ล็อกเป้ายิงโป้งโป้งนะฮะจัดว่าเด็ดนะฮะผมโอเคไปฮะโหแมตช์นี้นี่เล่นได้เอื่อยเฉยมากครับแต่ว่าแข่งนี่ 3.5 ไมล์นะครับโคตรไกลเนี่ยแล้วแม่งมาแข่งในเมืองด้วยนะฮะทางนี่มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ โอเคฮะ กว่าจะหลุดรอดออกมาได้ฮะแข่งชายทะเล มา มันมาแล้วฮะมันแรงด้วยฮะรถมันแรงว่ะ เอาวะมา ตามกูมาตามกูทางก็ตามมา ตอนนี้ไหน 2.7 ไมล์ครับ 2.6 ไมล์ฮะ โอ้ยรถไอ้เหี้ย คือขี่อยู่อย่างเงี้ยแล้วนำอยู่อย่างเงี้ยแล้วเจอรถชนนี่แบบเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเลยเหี้ยกูลงดินว่ะนอนกลางดินกินกลางทรายเฮ้ยมึงมาชนอะไรกูอย่างเงี้ยเนี่ยมึงคนไป เตรียมรถมาเฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วมึงอุ้ยเชี่ยเสาโอ้โห ไอ้เหี้ยแย่แต่ไม่เป็นไรฮะเหลือตั้ง 2.1 ไมล์ฮะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะใน Need for Speed นะครับผมรอทางลัดสิครับแบบนี้รออะไรล่ะโอ้แต่ทางลัดบางทีนี่มันก็ไม่มีขึ้นใน minimap ฮะมันทำให้งงนะฮะแบบมันต้องจดจ่อเหี้ยตำรวจว่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายของจริงนะเพื่อน แม่แหว่งเท้าหาเสี้ยนนะแบบนี้โอ้แต่เจอรถตำรวจกากรถกากไม่เอาไม่กลัวเว้ยตำรวจอะไรมึงมาให้หมดจริงพูดเลยจากใจลิกโอ้ ไอ้เหี้ยมันจังไรอะมันชนแล้วมันไอ้นี่มันเบี้ยวมาชนกูอะ โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้ผมนี่เซ็งเลยฮะเจออย่างงี้ กูเห็นว่าเมื่อกี้คือแบบมันเบียดไอ้รถคันเมื่อกี้มาอะไรรถคันเมื่อกี้ก็ชนกูอะแล้วเป็นรถอะไรไม่เป็นนะรถปิกอัพด้วยนะโอ้ชนทีนี้กูนี่บินเลยฮะ ตำรวจไล่ไปกับใจใครก่อมึงเอาตำรวจจะไปล่อรถคนอื่นเขาละเอาฮะโค้งอ้าว อยู่ดีๆฮะอยู่ดีๆกูตามทันเฉยเลยฮะตอนนี้เหลือ 0.5 ไมล์ฮะกูขอหน่อยฮะขอชนะหน่อยได้ไหม ไหนๆก็ทำให้ตำรวจไล่กูแล้วมึง เนี่ยในทัดเฮือกสุดท้าย ไปแล้วกูไปยาวไอ้เหี้ยยางมึงแตกแล้วทำไมมึงขี่ช้าจังวะ มาแล้วโอ้ยเหี้ยโอ้ยเขากำลังลอกเลยฮะอันนี้ เนี่ยได้ตังค์อ่ะโอ้มี 46,000 ครับ จัดว่าเด็ด โอ้ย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 ตำรวจเยอะจังเลยเดี๋ยวตอนนี้กูไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนได้มั้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเข้า repair shop ก่อนขี่มาเจอ repair shop เงี้ยค่อยชื่นใจหน่อยฮะมาละบ้านแสงสุขจอดเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน <laughs> ผมนี่กดยิกยิกเลยฮะแหม นะกลัวไม่มีกลัวตังค์มันไม่ถึงบ้านไม่ใช่อะไรหรอก ตรงนี้แหละฮะ <laughs> เขาเรียกว่าต้องมีมุกนิดนึงฮะ ก็แบบว่าพอเข้าเขตบ้านนี้ผมนี่กด page up รัวๆเลยฮะแหม รอโหลดนิดนึงฮะเราก็จะสรุปตังค์มาให้ฮะภารกิจยังไม่เสร็จนะฮะเราก็ค่อยไปออกไว้ต่อ เย้ได้ 49,000 นะครับโอ้โห จัดว่าเยอะเลย นะครับผมซึ่งเดี๋ยวหาแมตช์แข่งก่อนนะครับแมตช์มันแข่งตรงไหนวะ มันได้แข่งลูกธงใช่ไหมโอเคฮะเราก็มาตรงนี้แล้วกันนะครับผมจัดว่าอุ้ยไม่เอานี้ไม่เอานี้ เอานี่ดีกว่าใกล้กว่าเราไปใกล้ๆดีกว่าคราวนี้นะไปไกลนะขี่ไปเรื่อยๆเจอตำรวจนะไม่ดีนะแหม ก็รอหน่อยนะฮะจังหวะนี้ครับผมไม่มีอะไรที่เรารอไม่ได้ฮะต้องรอไม่เป็นไรหรอก แต่รอนานเกินก็ไม่ดี <laughs> เอ๊ะมาแล้วโอ้อันนี้นักแข่งทั้งแมปเว้ยไม่กลัวแล้วตำรวจเนี่ยตำรวจที่เป็น user ไม่มีตอนนี้นะครับผม มันก็คงเล่นผัดกันอะไรของมันไปเรื่อยๆฮะเล่นนักแข่งบ้างเล่น ตำรวจบ้างอะไรเงี้ยครับผัดเปลี่ยนนะสีสันนะครับผม เอ๊ะไปฮะ ไปรัวๆ 1.4 เมตรนะครับผมเราจะมาแข่งกันแบบว่า แข่งกันแบบคนเยอะๆอ่ะจะได้แข่งกันบ้างนะครับแหมเห็นกูเห็นแข่งกันแบบท้าเขา1-1-1นะท้าไปเรื่อยฮะแหมแพ้บ้าง คือแพ้นี่เสียหน้าเลยเมื่อกี้อันนั้นคือแพ้แบบเพราะฝีมือจริงเลยแบบว่าโอ้ยเชี่ยตำรวจ ตำรวจ ตำรวจตำรวจเดี๋ยวนี้สายป่าสัตว์สายหมอบเอ้ยเอาเรื่องมาเอาเรื่อง <laughs> ตำรวจไม่เห็นนะเมื่อกี้ ขอล่อทางลัดได้ไหม มีทางลัดไหมขอไปทางลัดเลยแบบขอแบบไม่เจอได้ไหมตำรวจเนี่ย เจอแล้วมันไม่ถูกโฉลก ไอ้เชี่ยแล้วไฟแวบๆอะไรก่ออะไรมาไงแล้วน่ะ โอเคตำรวจไปนะฮะโอ้เราต้องค่อยๆไปนะอีก 0.4 ไมล์จะได้เข้าแข่งนะ ตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยเราก็ต้องขี่แบบนี้เขาเรียกว่าขี่แบบผู้ชาญฉลาดนะโอ้โหเมื่อกี้นี่สายเสือซุ่มนะซุ่มในป่านะ มาแล้วโอเคฮะจัดไปมาแล้วต้อง turn around ไหมไม่ต้อง turn เดี๋ยว จอดก่อนฮะถอยไป พร้อมไหมคนอื่นน้ำยังพร้อมแล้วมึงมาเลย มาโอ้ได้ที่หนึ่งนี่ได้ตั้ง 4,500 นะครับ มาแล้ว มา จัดไปครับผม 5.1 ไมล์นะครับของแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่น่าจะยากอะไรสำหรับเรานะครับ เนี่ยแล้วรถมึงช้าจังเลยแล้วเอาเบียดกันแล้วเอาเบียดกันแล้วคู่ผัวเมียฮะ จังหวะนี้ก็แม่เขาโค้งมาสวยงาม ไปไอ้เหี้ยตำรวจว่ะโอ้ยมันจะเจอนี่คือมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดกันรักกันมากเลยรักกันมากกินข้าวหม้อเดียวกันเอามานะตำรวจนะทำไมตำรวจมันจะต้องล่อเราคนเดียวด้วยวะ คันอื่นมีก็ไม่ตามนะมีตามคันกูเนี่ยหรือรถกูนี่มันสีมันปรี๊ดปราดไปหรือยังไงไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าโอ้โหโค้งนี่มันทรมานเหลือเกินนะ โค้งนี่ ร้องไห้แล้วอ้าว โค้งนี่เขาเรียกว่าหักศอกเลยทีเดียว มา warp escape นะ ไม่โอ้โหกดโอ้โห <laughs> กูเกิดกดเบรกเกินแม่งก็เป็นอย่างเงี้ย คือแบบผมชอบแบบขี่มาแล้วแล้วค่อยแบบหักอะไรอย่างเงี้ยครับ แป๊กแบบเมื่อกี้นี่เห็นอายนะอับอายไก่ขี้หน้าเลยทีเดียว คือผมบอกว่าผมชอบเล่นไงแต่ผมไม่ได้บอกผมเล่นเก่ง จัดว่าเป็นข้ออ้างที่สุดยอดมากนะครับไปแล้วอะไรมึงเนี่ยฮะ มึงอะไรรถมึงแรงหรอรถมึงแรงหรอไม่ได้อยากรู้เลยเนี่ย เข้าโค้งดีมากเลยไอ้คันนี้เนี่ย รถมันดีฮะคนมันก็ดีนะบอทมันฉลาดนะนี่อุ้ยทางลัดป่ะโอ้ เห็นทางลัดแต่ก็ไม่เข้าทางลัดนะคิดดูดิผมไม่ยิงผมยิงนะ ทางลงทางลัดนะไม่ใช้ฮะ มา ตามมาได้นะที่หนึ่งฮะ จังหวะนี้ไม่ต้องที่หนึ่งอย่างเดียวฮะมันจะได้ตังค์เยอะๆมันจะได้รวยๆคือที่หนึ่งได้ 4,500 ป่าวะตอนนี้กูยังแข่งไม่เสร็จอ่ะกูได้มา 6,000 แล้วกูได้มา 7,000 แล้วอ่ะคือแบบ ขี่ไปเรื่อยๆนี่ยังจะได้ตังค์เยอะกว่ามาแข่งอีกนะครับเนี่ยนะ เฮ้ยเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหหมอจ้อไอ้เหี้ย มึงมาส่งมาแซงอะไรเจ้าบ้านนะมึงเน่มาตำรวจหายไปแล้วครับ อยู่ดีๆก็หายไปนะครับดีแล้วนะครับผมอยู่นานๆไม่ดีนะตำรวจเนี่ยนะ เราก็ต้องพยายามรักษาระดับหน่อยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผม เริ่มยากนิดนึงถึงมันจะเป็นโหมดง่ายอยู่ก็เถอะคือแต่ละด่านแข่งนั้นก็จะมีโหมดของมันนะครับว่าด่านเนี้ย โหมดง่ายอะไรเงี้ยมันก็จะเขียนนะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม้เดียวนะครับ เนี่ยเจอบ้านไม่แน่ใจว่าเวลาเราขี่แข่งกันอยู่อย่างนี้แล้วเราสามารถแวะ safe house ได้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แวะได้ก็น่าจะดีสมมุติแบบว่าหนีตำรวจมาเงี้ย แบบขี้เกียจเล่นต่อ อ๋อนี่อย่านะมึงคือแบบกลัวแบบว่าเจอแบบ player ที่เล่นเป็น racer ด้วยกันอะไรเงี้ยเห็นเวลาเราแข่งอะไรเงี้ยแล้วแบบขี่มาชนเราอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่จังไรมากเลยฮะ เฮ้ยแล้วกูลงย่าทำไมเราเฮ้ยเฮียมันตามตูดมา ที่หนึ่งโว้ยไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงอะ โอ้ได้ตังมา40,000นะครับเบาๆไปนะครับผม อะไรอ่ะทำไมอ่ะมึงมีปัญหาปะล่ะท้าแข่งได้หมดโอ้โห 5.5 ไมล์นะฮะแม่ จัดว่าไกลเลยนะนี่ขี่ข้ามจังหวัดหรือไงเนี่ย ตามกูมาดิเมื่อกี้มึงเฮ้ยตำรวจว่ะใช่เหรอวะไอ้เหี้ยตำรวจหวัดดีเพื่อนขอชนตูดทีที่กูหมั่นไส้ว่ะเนี่ยตูดตำรวจเนี่ย นานๆทีจะได้สัมผัสนะฮะโอ้โหมากัน2คันนะฮะ หัวเดียวกระเทียมลีบนะตำรวจเน่ขอ drift โชว์หน่อยเว้ย drift ตำรวจแม่ง drift ตามไม่ได้ จัดประเด็ดเลยนะฮะเฮ้ยมึงอะไรล่ะมายุ่งอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยกูชนรถมึงพังนะเว้ยเฮ้ยกูขู่นะมึง เอาเฮ้ยมันแรงกว่าเราอะนายตัดก็ไม่มีฮะอัดตามไม่ได้ครับ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆฮะในตามเด้งของมันเองนะผม ยิ่งเรา drift ดีๆ drift สวยๆเนี่ยในตัดก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ จัดดี มา เฮ้ยมันตั้งไอ้นี่ป่ะ ตั้งกำแพงเมืองจีนป่ะกูล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบนิดนึง อะไรอ่ะทำไมทำงั้นน่ะเฮ้ยมึงมาแซงอะไรกูอ่ะเฮ้ยยังไงล่ะเราเนี่ย มึงเฮ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยจะชนเขาแม่งจะโดนเขาชน นะเฮ้ยรถไอ้นี่มันจะพังแล้วว่ะแม่งมันหลอดเหลืองนะครับแบบนี้ต้องจัดหน่อยแล้วโอ้มาเป็นฮอเลยฮะ แม่ มาดิมาดิมึงมาเอาปลาเอาปลากูเร็วกว่าไอ้สราดรถกูแพงเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงฮะต้องเข้า repair shop เปล่าวะเข้าดีกว่าครับช้าดีกว่าชัวร์ฮะเฮ้ยชัวร์ดีกว่าช้าแต่ชัวร์ดีกว่า มาแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงทำโครงทำฝุ่นอะไรเนี่ยมึงเกรงใจคนเล่นบ้างนะ แหมทำเป็นใบไม้ถนนเนี่ยกูไม่เห็นมีใบไม้สักอันเลยเขาเติมมาใบไม้แม่งเต็มถนนเลยฮะ แหมโอเคฮะมา ไม่ต้องหรอกฮะกูเห็นอยู่ถ้าเหยียบนี่ยางแตกนะฮะร้องฮะร้องแต่ภาคนี้มันไม่ร้องเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยจุ้งเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆตะปูก็หลุดออกจากล้อเฉยเลยฮะบางทีขี่ไปเรื่อยๆเนี่ย คือเล่นไปเรื่อยๆนี่คือแบบเขาเรียกอะไรอะล้อมันจะซ่อมเองหรือไงไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคเก่าๆอย่างเช่น Need for Speed Carbon นะครับ Need for Speed Most Wanted ภาคเก่านะครับผมไม่ใช่ภาคปีล่าสุดเนี่ยคือแบบคือแตกแล้วแตกเลยนะครับไม่มีซ่อมนะครับแต่รอโดนจับอย่างเดียวฮะถ้ายางแตกนี่คือพูดเลยฮะมึงรอโดนตำรวจจับเลยอะ แบบมึงแบบรอเลยอะแบบจริงๆเลยคือมันรถมันเร่งไม่ขึ้นแล้วอะคือแบบเฮ้ยโอ้ยโค้งอะไรอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย นี่ฮะอ้าวไอ้เชี่ยนั่นเป็นไรฮะเป็นไรฮะเป็นไรเมียโทรตามเหรอมึงจอดกลางสะพานเลยว่ะ ก็โอเคไปฮะ ไม่ต้องเข้า repair shop แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมไอ้เชี่ยนี่ตำรวจปะวะไม่ใช่เนี่ยบางทีก็ตาฝาดนะบางทีตาฝาดเยอะๆไม่ดีนะ เดี๋ยวเขาจะเรียกว่าตาบอดเอานะฮะแหมเห็นรถธรรมดาเป็นรถตำรวจนั่นหลอน เนี่ยถึงเส้นชัยนะเบาๆไปฮะแม่ง drift โชว์ด้วยมึงเน่เน่ มาเด้หมันไส้หยามหน้าหน่อยนะโอ้ข้างหน้าบ้านนี่รู้สึกจะมี safe house ด้วยฮะอูตัง70,000ครับเพื่อนๆฮะ ทำอะไรดีเอาไปทำอะไรดีฮะ70,000ทำอะไรได้บ้างโอ้โหโอ้ยเกียร์ตำรวจว่ะ จ๊ะเอ๋สวัสดีตำรวจจ๋าตำรวจจ๋าเดี๋ยวกูขี่ตามไปแบบเสือหมอบแน่รถเสือหมอบก็แล้วรถเสือหมอบแน่เน่เน่โอเคตำรวจไปแล้วมั้ง ยังก็ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้กูเข้าทางลัดนะฮะ แล้วบ้านอยู่ไหนวะ น่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ โอเคไปฮะ มองถนนดีๆฮะ เดี๋ยวถึงน่าจะถึงแล้วล่ะนี่แหละ บ้านในทำเลดีบัดดีไอ้เหี้ยตำรวจป่ะอุ้ยชนทำไมเฮ้ยบ้านอยู่ไหนวะบ้านอยู่ดีเว้ยกูไม่กลัวเว้ยตำรวจกูไปแล้วกูไม่กลัวตำรวจเว้ย <laughs> เจอตำรวจหน้าบ้านนะโอ้โหตำรวจมันก็แบบ ถ้าเป็นความจริงนะคือแบบถ้าแบบว่าขี่แบบนักแข่งหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตำรวจเจอหน้าบ้านทำไมมันไม่บุกเข้าบ้านวะแบบเข้าบ้านนี่คือจบเลยอะแต่ถ้าตำรวจบุกเข้าบ้านนี่มันก็จะยากเกินไปนะ นะก็คงไม่มีคนเล่นนักแข่งอะครับอย่างนั้นนะฮะ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะอ๋อได้ตังค์เท่าไหร่เอ่ย 70,000 กว่าปะ เกียร์ 75,000 ครับ ก็ได้รถใหม่ด้วยฮะ Aston Martin นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดู stat ของรถดูว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับ มันเพียงพอแบบว่าควรค่าแก่การซื้อไหมเนี่ยครับผม
Working through the pack.
โอเคฮะมาแล้วฮะภารกิจต่อไปของเราครับ จัดว่าเด็ดนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อนว่ามีเป็นอะไรให้เราเลือกหรือเปล่านี่ฮะอันนี้เป็น Pursuit นะครับนี่เป็นอันนี้ผมว่าเล่นอันนี้ดีกว่าเล่นเป็นแบบแข่งนี่แหละผมว่ามันเหมาะกับเราสุดแล้วแล้วเล่นเป็นสายแข่งเลยนะครับสายแข่ง นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรู้ Aston Martin กันบ้างนะครับมีอะไรดีกว่าแล้วบอกว่า top speed ก็น้อยกว่า อัตราการเร่งก็น้อยกว่า control ก็น้อยกว่า ความถึกกับนี่เหรออุ้ยผมว่าไอ้คันนี้ก็ยังดีกว่าอยู่ดีอ่ะจริงๆเลยนะแบบมัดจากใจเลยอ่ะแต่ขออัปเกรดหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแบบว่าถึกเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ ขอ อันนี้อัตราการเร่งใช่ไหมเอา control เหรอ control เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ top speed นะครับ top speed up ไปเลยนี่อันนี้ก็อัตราการเร่งนะครับเอาเยอะๆเนี่ยอัพทีเดียวจนนะครับรถคันนี้ก็คงจะอยู่ได้กับเราอีกนานนะครับโอ้โหอัพขนาดนี้นะผมก็เอาไว้ต่อกันใน part ต่อไปนะผม part ต่อไปเราก็จะเล่นเป็นตำรวจนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยผมชอบก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.